สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกอย่างที่เรารู้กันครับว่าหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรในซีรีส์เนี่ยเป็นเพียงบทนิยายและบรรดาแฟนคลับนิยายก็ต่างถามศาสตราจารย์เย่ว่าฟ่านเสียนแท้จริงแล้วเนี่ยตายไหมศาสตราจารย์เย่เองเนี่ยที่รำคาญเธอก็ไม่รู้ว่าตอนจบเนี่ยเป็นยังไงพอจางชิงมาถึงศาสตราจารย์เย่ก็รีบถามเขาทันทีว่าแท้จริงแล้วเนี่ยนิยายหาญท้าเนี่ยฟ่านเสียนเนี่ยตายไหมจางชิงก็เลยเอาบทนิยายมาให้กับเธอและบอกให้ดูเองเดี๋ยวก็รู้คำตอบแล้วเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ฟ่านเสียนได้ถูกเหยียนปิงอินแทงตายและเรื่องนี้เองก็รู้ไปถึงหูฮ่องเต้ชิงที่รู้เข้าก็โคตรเดือดก็เลยเรียกตัวเฉินผิงผิงเข้าวังทันทีนอกจากนี้เฉินผิงผิงที่รู้เรื่องเขาก็เรียกรวมพลที่สำนักตรวจสอบทันทีเฉินผิงผิงได้บอกเหยียนลัวไห่ว่าการตายของฟ่านเสียนจะทำให้แคว้นชิงมีผลกระทบเป็นอย่างมากและเขาจะไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้และภาพก็ตัดมาที่ในวังในขณะที่เฉินผิงผิงได้เฝ้ารอฮ่องเต้ชิงอยู่นั้นในฉากนี้เราก็จะเห็นว่าตัวของเฉินผิงผิงได้ใช้มือลูบคลำไปที่ปุ่มกลไกของรถเข็นและที่อิงตามนิยายแอดมินก็มีความคิดว่าเฉินผิงผิงไม่มีความไว้ใจฮ่องเต้ชิงเพราะเขาคิดว่าการตายของฟ่านเสียนมีความเกี่ยวข้องกับฮ่องเต้ชิงเขาก็จะใช้มือสองข้างกระแทกไปที่กลไกรถเข็นเพื่อสังหารฮ่องเต้ชิงซะและนี่ครับก็เป็นไปตามนิยายและสิ่งที่แอดมินคิดนะครับแต่ในซีรีส์ฟานเจียนได้ปรากฏตัวขึ้นและในวันนี้เขาก็มาเฝ้าฮ่องเต้ชิงด้วยเช่นกันและฟานเจียนก็ถามเฉินผิงผิงว่าตอนนี้ศพลูกชายของเขานั้นอยู่ที่ไหนพอเฉินผิงผิงส่ายหน้าและบอกไม่รู้เรื่องฟานเจียนก็โวยวายยกใหญ่แล้วก็โทษว่าเพราะเฉินผิงผิงทำให้ฟานเสียนต้องเข้าสำนักตรวจสอบและไม่หนำซ้ำก็ยังส่งเขาเดินทางเพื่อไปเป็นทูตที่แคว้นเป่ยฉีอีกและจากนั้นก็สั่งถอนกำลังของทหารม้าเฮยฉีแล้วก็ปล่อยฟานเสียนอยู่อย่างโดดเดี่ยวจนเป็นเหตุให้ลูกชายของเขาต้องมาตายในครั้งนี้แถมตอนนี้ก็ยังมาบอกอีกว่าไม่รู้พอถึงตอนนี้ฟานเจียนก็จะเข้าไปโวยวายกับฮ่องเต้ชิงเพราะว่าถ้าหากเขาปกปิดตัวตนของฟานเสียนฟานเสียนก็คงไม่มีชะตากรรมแบบนี้และที่สำคัญฟานเสียนเป็นมนุษย์ไม่ใช่หมากเบี้ยฟานเจียนต้องการให้เฉินผิงผิงรับผิดชอบด้วยชีวิตแต่เฉินผิงผิงก็ยังตายไม่ได้เพราะคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ต้องตามเขาไปด้วยแต่ยังไม่ทันพูดจบกงกงก็เข้ามาบอกว่าตอนนี้ฝ่าบาทไม่สบายพระทัยเพราะได้เห็นข้อความในจดหมายฉบับที่สองโดยเนื้อหาก็มีอยู่ว่าเหยียนปิงอินคือผู้สังหารฟานเสียนและเรื่องนี้องค์ชายรองก็รู้เช่นเดียวกันตัดมาที่เหยียนปิงอินที่ในตอนนี้เขาก็จัดการเผาศพฟานเสียนต่อหน้าเซียปีอานโดยเหยียนปิงอินก็บอกไปว่าฟานเสียนเป็นศัตรูองค์ชายรองก็สมควรตายแล้วแต่ว่าที่เขาทำไป ก็เพื่อแคว้นชิงไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเซียปีอานก็เลยถามไปว่าแล้วทำไมต้องเผาศพฟานเสียนด้วยเหยียนปิงอินก็เลยบอกไปว่าอาจารย์ของฟานเสียนอย่างเฟยเจียเป็นคนที่เก่งการแพทย์ ถ้าหากนำศพกลับไปพอชันสูตรก็จะรู้ถึงสาเหตุการตายของฟานเสียนโดยเหยียนปิงอินก็จะอำพรางไปว่าฟานเสียนได้ป่วยตายส่วนทางด้านเฉินพิงพิงและฟานเจียนก็ต่างพูดคุยกันหลังจากการวิเคราะห์แล้วเรื่องนี้มันก็ดูแปลกๆพวกเขาก็เลยคิดว่าฟานเสียนน่าจะยังไม่ตายแต่ไม่ว่ายังไงการหลอกลวงฮ่องเต้มันก็มีความผิดฟานเจียนก็เลยมีความคิดว่าจะเข้าเฝ้าฮ่องเต้อีกครั้งแต่เฉินพิงพิงก็บอกว่าเมื่อกี้ฮ่องเต้ชิงก็ไม่ยอมให้พบคราวนี้ก็คงเหมือนเดิมถ้าฉะนั้นพวกเขาก็แซงเล่นตามน้ำต่อไปจะดีกว่าด้านองค์ชายรองก็คุยกับฟานอู่จิ้วว่าฟานเสียนไม่มีทางตายง่ายๆและไม่ว่าเขาจะใช้วิธีล่อหลอกหรือแกล้งตายยังไงแต่เป็นฟานเสียนจะต้องทำสำเร็จอย่างแน่นอนและมันก็เป็นแบบนั้นเพราะแท้จริงแล้วฟานเสียนยังไม่ตายฟานเสียนหวังชีเนียนและเฉินปิงอินได้ร่วมมือกันเพื่อเล่นละครตบตาทุกคนโดยก่อนหน้านี้ฟานเสียนได้เข็มขัดและกระบี่อ่อนจากศิษย์พี่ที่สำนักเพื่อใช้ตบตาแกล้งตายและที่เขารอดจากการเผามาได้ก็เป็นเพราะว่าหวังชีเนียนได้ขุดอุโมงค์เพื่อเตรียมหนีเอาไว้เพื่อตบตาเซียปีอานว่าเขานั้นได้ตายไปจริงๆแล้วฟานเสียนก็บอกกับทุกคนว่าลูกเมียถึงจือจริงฟานซือเจ๋อ และอาจารย์เฟยเจียหากพวกเขาอยู่ในมือองค์ชายรองก็คงไม่ปลอดภัยแน่ฟานเสียนก็เลยมีความคิดว่าจะลอบเข้าเมืองเพื่อไปช่วยพวกเขาแล้วฟานเสียนก็ถามเหยียนปิงอินไปว่าทำไมเหยียนปิงอินถึงได้ยอมอยู่ข้างเดียวกับเขาเหยียนปิงอินก็เลยบอกไปว่าที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อแคว้นชิงเพราะว่าองค์ชายรองแอบคบคิดกับแคว้นเป่ยฉีและเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รับไม่ได้เขาที่จงรักภักดีต่อฮ่องเต้ชิงแต่กับเหล่าองค์ชายเขานั้นไม่ได้สนใจพอได้ยินแบบนี้ฟานเสียนก็ได้พูดจาเยินยอเหยียนปิงหวินพร้อมทั้งยกนิ้วโป้งให้ตัดมาที่ฟานเจียนได้สั่งการแม่เล็กให้ไปเตรียมงานศพให้เรียบร้อยและอย่ามีพิรุธแม่เล็กพอได้ยินนางก็เข้าใจว่าข่าวการตายของฟานเสียนต้องเป็นข่าวปลอมอย่างแน่นอนนอกจากนี้ฟานเจียนยังสั่งการให้แม่เล็กไปดูฟานรั่วๆหน่อยเพราะว่านางมีความเคารพในตัวฟานเสียนมากบางทีนางอาจจะเสียใจและล้มป่วยได้แต่พอมาถึงก็ปรากฏว่าฟานรั่วๆไม่มีความกังวลเลยแม้แต่น้อยนางได้นำหนังสือออกมาตากแดดเพราะถ้าบอกว่านางไม่เชื่อหรอกว่าพี่ชายของนางอย่างฟานเสียนจะตายไปแล้วตัดมาที่ฟานเสียนกับหวังชีเนียนพวกเขาได้ลอบเข้าเมืองหลวงแล้วก็เจอการประมูลแผนที่เหมือนภาคแรกในตอนที่หวังชีเนียนได้หลอกขายฟานเสียนแต่ว่าคราวนี้แผนที่ก็ได้มีราคาแพงหูฉี่พอเข้ามาในเมืองก็พบว่าได้จัดงานศพจึงใหญ่โต และพวกเขาก็ไม่รู้ว่าผู้ตายคือใคร และก็รู้เพียงว่าผู้ตายน่าจะเป็นคนมีชื่อเสียงอย่างแน่นอนแต่เข้าไปดูก็พบว่าเป็นพิธีศพของฟานอันจือซึ่งแท้จริงแล้วก็คือฟ่านเสียนนั่นเองพอทั้งคู่ได้เดินมาในตลาดก็เจอกับชาวบ้านที่ต่างเอาของที่อ้างว่าเป็นสิ่งที่ฟ่านเสียนได้คิดค้นขึ้นมาและแน่นอนว่าในตอนนี้ทุกอย่างก็คึกคักมากเพราะทุกคนก็ต่างนำของมาขายด้วยการใช้ชื่อของฟ่านเสียนเป็นตัวชูโรง ทั้งฟ่านเสียนกับหวังชีเนียนก็ต่างคุยกันว่าข่าวการตายของเขาน่าจะเป็นความลับแต่ทำไมชาวบ้านก็ต่างรู้เรื่องนี้แล้วฟ่านเสียนก็มีความคิดว่านี่น่าจะเป็นฝีมือขององค์ชายรองและจากนั้นหวังชีเนียนก็พาฟ่านเสียนเข้ามาที่เซฟเฮาส์โดยหวังชีเนียนได้สร้างทางลับเพื่อเข้าไปเซฟเฮาส์ได้อย่างแนบเนียนเรียกได้ว่าเขาได้เตรียมทางหนีทีไล่ไว้เรียบร้อยแล้วแต่ทางด้านองค์ชายรองก็เหมือนกับว่าเขาก็เตรียมการไว้เช่นกันและองค์ชายรองก็มีความคิดว่าที่ฟ่านเสียนเข้ามาในเมืองหลวงได้คนที่พามาต้องเป็นหวังชีเนียนเท่านั้นองค์ชายรองก็เลยสั่งพวกลูกน้องให้เตรียมการและเฝ้ารอบบ้านของหวังชีเนียนเอาไว้พอฟ่านเสียนปรากฏตัวขึ้นมารับรองไม่มีทางรอดแน่และสาเหตุที่องค์ชายรองต้องป่าประกาศเรื่องข่าวการตายของฟ่านเสียนออกไปก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการให้ชาวบ้านแคว้นชิงรู้กันทั่วถ้าหากสุดท้ายฟ่านเสียนกลับมามีชีวิตก็ต้องตายอย่างแน่นอนด้วยโทษฐานหลอกลวงเบื้องสูงและถ้าฟ่านเสียนกลับสำนักตรวจสอบเรื่องนี้ก็ยิ่งเข้าทางองค์ชายรองเพราะเขาจะฆ่าโทษสำนักตรวจสอบไปพบกับฟ่านเสียนเลยด้านฟ่านเสียนก็คุยกับหวังชีเนียนว่าจะทำยังไงต่อไปดีหวังชีเนียนก็เลยบอกว่าถ้าต้องการช่วยลูกเมียเขาถึงจือจริงเขาจะกลับไปที่บ้านฮูหยินก่อนตอนกลางคืนหวังชีเนียนกับฟ่านเสียนก็แอบเข้าบ้านแล้วก็เจอกับดักที่เตรียมไว้มากมายพอตอนเช้าหวังฮูหยินเมียของหวังชีเนียนก็เรียกฟ่านเสียนมากินข้าวแล้วนางก็บอกไปว่าหวังชีเนียนได้ออกไปทำงานแต่เช้าแล้วหวังฮูหยินยังหยอกฟ่านเสียนไปอีกว่านางได้ยินข่าวลือว่าฟ่านเสียนได้มีผู้หญิงมากมายพอเป็นแบบนี้ฟ่านเสียนก็รีบชูสามนิ้วเพื่อกล่าวคำสาบานว่านอกจากแม่นางน้องไก่แล้วเขาไม่เคยมีใครเลยและข่าวลือพวกนั้นก็ล้วนเป็นความเท็จหลังจากฟ่านเสียนได้เห็นหวังฮูหยินอบรมลูกสาวแล้วเขาก็ถึงกับทึ่งในการสอนของนางนอกจากนี้ลูกสาวที่แสนน่ารักของหวังชีเนียนอย่างปาปาก็มีความฉลาดเป็นอย่างมากตัดมาที่เฉินผิงผิงที่ในตอนนี้ได้คุยกับเหยียนลัวไห่เรื่องที่ฟ่านเสียนได้กลับเมืองหลวงแล้วและไม่ต้องการให้ฟ่านเสียนมาที่สำนักตรวจสอบเพราะรู้ดีว่ามันเป็นกับดักและเรื่องนี้ฟ่านเสียนก็ต้องอาศัยฝีมือของตัวเองเพื่อผ่านไปให้ได้แต่ถ้าหากฟ่านเสียนต้องตายเขาก็จะไม่ยอมอยู่นิ่งอย่างแน่นอนหวังชีเนียนได้กลับมาหาฟ่านเสียนพร้อมของบางอย่างฟ่านเสียนก็ได้ถามถึงที่อยู่ของแม่ลูกเถิงจือจริงแต่หวังชีเนียนก็กลับไปพบเบาะแส แล้วก็แนะนำฟ่านเสียนให้กลับไปที่ขบวนคณะทูตแล้วก็ทำเป็นว่าข่าวการตายของเขามีความคลาดเคลื่อนแต่ฟ่านเสียนก็บอกไปว่าไม่เป็นไรและเขาก็ต้องการจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองและต้องการที่จะไปเฝ้าฮ่องเต้ชิงแม้ว่าหวังชีเหนียนจะคัดค้านก็ตามแต่ฟ่านเสียนก็ยืนยันที่จะทำตามแผนจากนั้นฟ่านเสียนก็ปลอมตัวและลอบเข้าวังทันทีแต่ว่าเขาก็ถูกจับได้ฟ่านเสียนก็เลยบอกไปว่าให้พาโหกงกงมาพอโหกงกงมาถึงก็รู้ทันทีว่าคนที่อยู่ตรงหน้าก็คือฟ่านเสียนจากนั้นก็ขอร้องโหกงกงให้ไปกราบทูลฝ่าบาทว่าเขาต้องการเข้าเฝ้าและแน่นอนว่าโหกงกงก็ไม่เห็นด้วยเพราะการที่ฟ่านเสียนกลับมามันก็เท่ากับว่าเขาได้หลอกลวงเบื้องสูงและมีโทษถึงตายและด้วยความบังเอิญหรือว่าจงใจไม่รู้เฉินผิงผิงก็ได้ผ่านมาพอดีฟ่านเสียนก็เลยเข้าไปคุยจนเฉินผิงผิงได้ด่าไปว่าการแกล้งตายเป็นโทษหนักทำไมรู้แล้วถึงได้ทำอีกฟ่านเสียนก็เลยบอกไปว่าเขาจะไปต้องช่วยคนและไม่มีทางเลือกพอคุยกันสักพักเฉินผิงผิงก็มีความคิดเหมือนฟ่านเสียนนั่นก็คือการที่เขาต้องไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้และนี่ก็อาจเป็นทางรอดเดียวนอกจากนี้เฉินผิงผิงจะเตือนฟ่านเสียนไปอีกว่าจะไว้ใจใครอีกแม้จะเป็นตัวเขาก็ตามแต่ครั้งนี้เฉินผิงผิงจะหาทางให้ฟ่านเสียนได้เข้าเฝ้าฮ่องเต้และก่อนจากไปฟ่านเสียนก็ได้มอบจดหมายบางอย่างให้กับเฉินผิงผิงโดยที่เฉินผิงผิงก็รับจดหมายเอาไว้โดยที่เขาไม่ได้เปิดดูฟ่านเสียนก็เลยบอกไปว่าก่อนเซียวเอินจะตายเขาได้เปิดเผยที่ตั้งของอารามเทพเฉินผิงผิงก็เลยบอกไปว่าเรื่องอารามเทพฝ่าบาทไม่เคยตัดถึงนอกจากนี้ฟ่านเสียนจะได้เอ่ยถึงเขาและสกุลฟานเพราะว่าในครั้งนี้มีแค่ฟ่านเสียนเท่านั้นที่สามารถแก้ไขปัญหาได้จากนั้นเฉินผิงผิงก็ไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ชิงและพูดจาหว่านล้อมทันทีวราษฎรแคว้นชิงก็ต่างสรรเสริญฟ่านเสียนว่าเป็นยอดกวีแห่งยุคและเป็นหน้าตาให้กับแคว้นชิงแล้วต่อไปแคว้นชิงก็จะเหนือแคว้นเปยฉีในด้านวรรณกรรมและการที่ฟ่านเสียนหลอกลวงเบื้องสูงแกล้งตายก็มีความผิดจริงแต่บางทีข่าวที่ได้รับก่อนหน้านี้อาจจะมีความคลาดเคลื่อนจากนั้นเฉินผิงผิงก็เอาจดหมายที่ได้จากฟ่านเสียนมอบให้แก่ฮ่องเต้ชิงแล้วยังไงซะฝ่าบาทก็บอกให้ฟ่านเสียนเข้าเฝ้าก่อนที่จะมีคำสั่งให้ลงโทษประหารจากนั้นพอฝ่าบาทได้อ่านจดหมายที่ฟ่านเสียนได้มอบให้แล้วก็ดีใจเล็กน้อยแล้วก็เรียกฟ่านเสียนให้เข้าเฝ้าทันทีพอมาถึงฟ่านเสียนก็เริ่มร่ายยาวและอวยฮ่องเต้ชิงทันทีว่าการที่เขาได้ไต่เต้ามาถึงได้เป็นเพราะฮ่องเต้ชิงนอกจากนี้เขาก็ยังสืบได้ว่าองค์ชายรองกับองค์หญิงใหญ่หลี่อวินลุ่ยได้ลอบติดต่อกับองครักษ์เสื้อแพรแห่งแคว้นเปยฉีแล้วก็วางแผนเพื่อร่วมมือกับศัตรู ระหว่างคณะทูตกลับองค์ชายรองก็ใช้อำนาจเพื่อกดดันฟ่านเสียนเพื่อให้ทำตามคำสั่งตัวเขาเองก็เลยจนใจและใช้แผนแกล้งตายพอเห็นว่าฝ่าบาทไม่ตอบอะไรฟ่านเสียนก็เลยงัดไม้เด็ดว่าก่อนเซียวเอินจะตายได้เปิดเผยที่ตั้งของวิหารเทพว่าอยู่จุดเหนือสุดทำเอาฮ่องเต้ชิงที่นิ่งอยู่นานก็ถึงกับสะดุ้งจากนั้นก็เอ่ยปากไล่ฟ่านเสียนให้รีบออกไปแล้วต่อมาฟ่านเสียนก็ลอบเข้าพบไทจือพอมาถึงไทจือก็แกล้งตีมึนและทำเหมือนว่าไม่รู้ข่าวการตายของฟ่านเสียนและนั่นก็เป็นเพราะว่าไม่อยากถูกลากให้ไปเกี่ยวข้องกับฟ่านเสียนแต่แล้วฟ่านเสียนก็พูดก่อขู่ไทจือไปว่าเขารู้มานานแล้วว่าหลิวอินลุยกับองค์ชายรองได้สมคบคิดกับแคว้นเป่ยฉีอย่างลับๆพอได้ยินแบบนี้ไทจือก็ถึงกับอยู่ไม่สุขแต่ว่าไทจือก็ไม่เชื่อว่าคนที่เขาเทิดทูนอย่างหลี่อินลุยจะทำเรื่องที่ผิดต่อแคว้นชิงฟ่านเสียนก็เลยบอกไปว่าคนที่บอกเรื่องนี้ก็คือเซินจงผู้บัญชาการองครักษ์เสื้อแพรแห่งแคว้นเป่ยฉีและแคว้นชิงก็มีเมืองเล็กๆแถบชายแดนและแคว้นเป่ยฉีก็ได้ลอบนำสินค้าเข้าไปกักตุนที่เมืองนั้นถ้าไปตรวจสอบสินค้าในเมืองก็จะพบหลักฐานที่ว่าเมื่อพูดคุยถึงตอนนี้ไทจีก็บอกฟานเสียนอยู่กับเขาก่อนเพื่อความปลอดภัยแต่ฟ่านเสียนก็บอกไปว่าเขายังมีเรื่องต้องทำและไม่อยากรบกวนไทจือแต่ก่อนจากไปฟ่านเสียนก็บอกว่าเรื่องที่ทั้งคู่พูดคุยกันต้องเก็บเป็นความลับไทจือก็เลยรับปากและบอกว่าพวกองครักษ์ข้างนอกเป็นคนของเขาจะไม่มีใครแพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปพอฟ่านเสียนได้จากไปแล้วไทจือก็ได้ออกคำสั่งให้ปิดปากพวกองครักษ์ให้สนิทเรียกได้ว่าไทจือนั้นยอมทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองฟ่านเสียนได้กลับมาที่เซฟเฮาส์หวังชีเนียนก็ได้เข้ามาคุยโดยที่ฟ่านเสียนก็บอกถึงสาเหตุที่เขาต้องร่วมมือกับไทจือก็เป็นเพราะว่าต้องการสืบหาที่อยู่ของลูกเมียเถิงจือจริงก็เลยไม่มีเวลาไปสืบเรื่องการลักลอบขนส่งสินค้าเพราะฉะนั้นก็เลยปล่อยเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของไทจือส่วนเรื่องที่ฟ่านเสียนให้หวังชีเนียนไปสืบมาก่อนหน้านี้ก็คือข่าวของอาจารย์เฟยเจียและฟ่านซือเจ๋อและปรากฏว่าทั้งคู่ก็ยังกินดีอยู่ดีและไม่มีใครที่ถูกจับตัวไปส่วนแม่ลูกเถิงจือจริงก็ได้ข่าวว่าน่าจะถูกส่งตัวไปที่หอคณิกาที่มีชื่อว่าหออบจันทร์พอได้ยินแบบนี้ฟ่านเสียนก็ระบายอารมณ์ด้วยการปาแก้วทันทีด้านเฉินผิงผิงก็คุยกับเหยียนลัวไห่ว่าตอนนี้ข่าวการตายของฟ่านเสียนได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งเมืองแล้วและฝ่าบาทก็ได้กลายผู้อยู่เบื้องหลังหรือว่าการตายของฟ่านเสียนจะกระทบเป็นวงกว้างนอกจากนี้เมื่อใดที่ขบวนคณะทูตได้กลับมายังแคว้นชิงแล้วนั่นคงเป็นเส้นตายของฟ่านเสียนนอกจากนี้เฉินผิงผิงก็ยังรู้อีกว่าฟ่านเสียนต้องการช่วยเหลือลูกเมียเถิงจือจริงและต้องการไปที่หออบจันทร์ให้ได้ ด้านฟ่านเสียนก็ให้หวังชีเนียนไปสืบประวัติเกี่ยวกับหอโอบจันทร์แล้วก็พบว่าคนที่เข้าหอโอบจันทร์ได้จะต้องมีป้ายสมาชิกและคนที่มีคุณสมบัติในการถือครองป้ายจะต้องมีฐานะและสติปัญญาล้ำเลิศโดยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสของพวกเขาแล้วเพราะหอโอบจันทร์ได้จัดงานสวดระลึกถึงการจากไปของยอดกวีอย่างฟ่านเสียนถ้าหากแข่งขันชนะก็สามารถจะเข้าไปในหอโอบจันทร์ได้บรรดาผู้คนที่อยากได้ป้ายสมาชิกก็ต่างกันไปแสดงบนเวทีใครที่แสดงได้ถึงใจพวกคณะกรรมการก็จะได้ป้ายสมาชิกเพื่อเป็นของตอบแทนฟ่านเสียนและหวังชีเนียนได้ปรึกษากันว่าจะเข้าไปที่หอโอบจันทร์ได้ยังไงสุดท้ายหวังฮูหยินที่ฟังอยู่นางก็บอกว่าผู้ดูแลหอโอบจันทร์มีชื่อว่าแม่นางหยวนเมิงและสาเหตุที่นางรู้ก็เป็นเพราะว่าในสมัยก่อนหวังฮูหยินได้เคยขายเครื่องหอมให้แก่นางคณิกาก็เลยพอรู้อยู่บ้างโดยชื่อเสียงของหยวนเมิงก็เรียกได้ว่าเป็นรองแค่ซือหลีหลี่เท่านั้นแม้ว่าแม่นางหยวนเมิงจะเป็นผู้ดูแลหอแต่เจ้าของนั้นไม่เคยมีผู้ใดล่วงรู้จะมีก็เพียงแค่แม่นางซางเหวินที่อาจจะรู้เรื่องนี้และหวังชีเนียนก็รู้จักกับนางเป็นอย่างดีแต่แล้วก่อนไปหาแม่นางซางเหวินหวังชีเนียนก็ถูกภรรยาตบสั่งสอนไปหนึ่งทีแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็ล่อไปพบกับแม่นางซางเหวินฟ่านเสียนเองก็ปลอมตัวเป็นเซียวจ้านแต่ซางเหวินที่รู้ทันนางก็ทำการคารวะฟ่านเสียนทันทีแล้วก็ยังบอกไปอีกว่าตอนที่ฟ่านเสียนได้เจอกับซือหลีหลี่ครั้งแรกนางก็เห็นเขาแล้วและนางก็ไม่มีทางจำผิดและนอกจากนี้ก็ยังคาดเดาได้อีกว่าที่ฟ่านเสียนมาหานางนั่นก็เป็นเพราะเรื่องหอโอบจันทร์ สำหรับใครครับที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเราด้วยครับสำหรับใครครับที่ต้องการสนับสนุนและโดเนทให้กับเราก็สามารถโดเนทให้ที่บัญชีด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ